คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันกับเกมตลาดน้ำเอ้ยเกมนี้เจ๊ขวัญอยากเล่นมานานแล้วนะคะ โอเค วันนี้แตกจนได้ มากับทุน 500 บาทนะคะ มีเศษ 13 บาทนิดๆ ไม่เป็นไรนะคะ กับเบ็ด 30 บาทเลย หนักๆ เน้นๆนะคะ วันนี้เราจะขนของไปเต็มเรือเลยนะจ๊ะไปขายให้หมดเลย ของเราวันนี้มีเยอะเลยนะ มีทั้งผักกาดชมพู่ดอกไม้ มีมะม่วงปลาหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเด้อ มาซื้อกันเด้อ มาไปกันจ้า มาพายกันไปพายกันไป ยังไง เข้าแล้ววาย โอเค ไปกันต่อจ้าพายไปเรื่อยๆนะจ๊ะ หวังว่าจะมีพี่ชายสักคนเนาะช่วยเหมา หมดเรือไปเลย เจ๊ขวัญอยากกลับบ้าน อ่ะ มาไปกันจ้า พายไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แบบชิวๆไป ก็พายไปพายไป ฟังฟังฟังกะละมังสักผ่า ฟังเดินล่าผ่าแซกะละมัง <laughs> ก็ร้องเพลงไปตามเรือเลยจ้าเอ้ยวายเข้า เฮ้ย ดูดี เฮ้ย มาอีกไหล ยังไง โอ้ย ดอกนี้รับไป108 บาทจ้าเมื่อกี้ ขายไปทีละเล็กทีละน้อยนะ แต่ก็อยากให้มีคนเหมานะ เหมาแบบตู้มเดียวไปเลยหนักๆยังไงเคก็มา เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนเนาะ ยังไง อุ้ยอยากขายผักกาดจังเลย อุ้ยขายดอกไม้ได้แล้วช่อหนึ่งเอ้ยยังไงวายเข้า อุ้ยดอกนี้สวย เฮ้ยเจ เฮ้ย โอ้84 บาทนะคะ ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจ <laughs> อะไรก็ดู อลังการไปหมดนะคะ <laughs> โอเค พายไปอย่างชิวๆนะคะ เพลงนี้โอ้โหบอกเลยฟังแล้วสบายมากเลยค่ะเหมาะสำหรับการแบบว่าพายเรือไปขายของเฮ้ยผักกาดดอกดี สวย เฮ้ยวายเข้าเฮ้ยมาสองเฮ้ยอีกแล้วครับท่านยังไงเฮ้ยหมึกย่างโอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดโดนเหมาไปเลยจ้าชุดใหญ่เมื่อกี้โอ้โห ขอบคุณค่ะหุยเหมายกเรือเลยอ่ะ937 บาท อุ้ยของหมดเลยอ่ะ พระเจ้าเมื่อกี้พกทุนมานะวันนี้เจ๊ลงทุนแค่513 บาทเองอะยังไงล่ะเป็นไงตอนนี้ได้ 1,268 บาทแล้วอะ ไปเติมของกันดีกว่า วันนี้ขายของหมดเร็วนะคะไปเติมเพิ่มอีกจะได้ขายอีกเนาะโอเควันนี้เอาอะไรมาเพิ่มดีปลาหมึกซีฟู้ดหรือว่าจะเป็นผักดีมะนาวหน่อยไหม เติมให้มันหมดทุกอย่างเลยไป นะ พายไปจ้าพายไปกันต่อจ้า10 10 10ค่อยๆขายไปนะคะเพิ่งลงเรือมาก็จะขายได้เล็กได้น้อยเนาะ ค่อยๆพายไปแบบชิลๆเนาะ ไปกันจ้า อ่ะสวัสดีค่ะเป็นไงจ๊ะป้าขายดีไหมทักทายคนริมน้ำมั่ง <laughs> เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราหยิ่งนะคะพายไปไม่คุยกับใครเลยนะคะ อ่ะ ป่าไหลต่อไปนะจ้าวันนี้ มา อ่ะขายสัก2 รอบเนาะ2 รอบก็พอขายหมดกลับบ้านเลย เก็บไว้ขายพรุ่งนี้บ้าง อ่ะไปตอนนี้ก็ เริ่ม ไม่มีคนซื้อแล้ว <laughs> โอเคซื้อเจ๊หน่อยนะ อ่ะ ไปจ้า ไอ้มะม่วงดอกนี้ มะม่วง thank you sir มาเหมามะม่วงนะคะฝรั่งเหมามะม่วงประจำเมื่อกี้ อ่ะ thank you thank you ไปจ้ะ ไปกันต่อยังไงเนี่ย สโลไปอีกจ้ะ เฮ้ยยังไงอุ้ยขอบคุณจ้ะป้าเหมาผักกาดหมดเข่งเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะหูยดอกใหญ่720 บาทโอ้โดนเหมาหมดเข่ง พระเจ้า โอ้ยตายตายตาย โอ้ยคุ้ม คุ้มแสนจะคุ้ม โอ้ยเจ๊ขวัญหายใจไม่ทันเลยนะคะ <laughs> ขายดีเกิน อย่างนี้แหละนะคะของเราสดใหม่นะคะสดใหม่จากเรือทุกวันนะคะ <laughs> โอเค อ่ะพักเหนื่อยหายใจหายคอกันก่อนนะคะ โอ้ยยังไงในชีวิต ชีวิต อ่ะ อะไรเนี่ย เจ๊ชักจะ slow motion เกินไปแล้ว <laughs> โอเคไม่ต้องตกใจนะคะพลังใจเกินร้อยค่ะ
Wow.
อ่ะถึงจะพูดช้าไปนิดนึงแต่พลังใจเกินร้อยนะคะ อ่ะมาไปกันต่อ ไปกันยังไง เริ่มจะฟาวแล้วนะเริ่มจะฟาวแล้ว ฟาวบ่อยเกินไปแล้วนะคะ ฟาวบ่อยไม่ดีนะจ๊ะเอ้ยมะนาวเปรี้ยวจี๊ดนะจ๊ะโอ้ยเข้าวายอีกแล้วจ้า เลิศเลิศจ้า เลิศเลิศ เฮ้ย scatter ลงไหม scatter เฮ้ยยังไง ยังไง โอ้ ลงจนได้ เฮ้ยถูกใจเจ๊จริงๆเลยนะคะ อ่ะไปกันเรามาดูกันนะคะอ่ะรอบนี้จะมี ผู้ใจดีนะคะเหมาเราหรือเปล่านะคะชุดใหญ่หรือเปล่านะคะมาดูกันจ้านาทีทองนะจ้านาทีทองจ้า มาจ้า โอเค หาลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาด้านซ้ายด้านขวานะจ๊ะมาซื้อปลาหมึกย่างเจ๊ขวัญได้นะจ๊ะ เอายังไง หรือจะซื้อผักก็ได้นะจ๊ะมีผักทุกชนิดเลยจ้า ไปยังไง เฮ้ยวายดอกดีโอ้ยกเพลง840เฮ้ย ไอ้ยาไอ้ยาโอ้ย ใจวิววิวเฮ้ยยังไงดอกสุดท้ายขอที ขอทีเถอะ10ไหลไหม เฮ้ยไหลเอ ยังไงไหลเจ เฮ้ย โอ้โหเท่านี้เกินพอชื่นใจจริงๆเลยในการขายของในวันนี้นะคะโอ้โห 1,198 บาทดอกเมื่อกี้นะคะตอนนี้เราได้ 2,766 บาทแล้วโอเควันนี้พอเท่านี้นะคะโอเคเจ๊ขวัญขายของหมดเรือเลยโอ้โหดีใจ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเจ๊เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายจ้าไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะโอเคอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าของเจ๊ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้วขายของหมดแล้วจุ๊บ